สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะครับหลังจากไม่ได้อัปเดตมาสักพักนะครับพอดีว่า ป่วยนิดนึงนะครับแต่มุมมองยังมุมมองเดิมนะครับ ก็คือแนวต้านแถวๆประมาณสัก 1,590 นะครับ 1,580 ตรงนี้ก็อยู่โซนแถวๆแนวต้านนะครับ การเด้งขึ้นมาจากโล 1556 โซนนั้นนะครับ ก็เล่นกรอบสั้นเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็ตัวไหนที่โดนแนวต้านนะครับก็ขายนะครับ แล้วก็อาจจะรอย่อแล้วซื้อนะครับ จุดการเทรดสั้นตอนนี้นะครับก็คือ เทรดเหนือ 1570 เท่านั้นนะครับสำหรับการเทรดนะฮะเหนือ 1570 เท่านั้น ดังนั้นถ้าการย่อตรงนี้นะครับก็อาจจะรอย่อโซนประมาณสัก 1574 1572 ประมาณนะฮะก็คือให้เหนือ 1570 นะครับแนวต้านก็ 1580 1590 ก็คือโซนนี้นะครับ สำหรับการเทรดสั้นต้องมี stop loss นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติหลุด 1570 นะครับ มีโอกาสทะลุลงไปข้างล่างได้นะครับ ใครเล่นตัวใหญ่นะครับ ก็กลุ่มแบงค์นะครับ ช่วงนี้อาจจะประกาศผลประกอบการช่วงงบไตรมาส3นะครับ แล้วก็พวกโรงไฟฟ้าที่ลงมาเยอะนะครับ แล้วก็พวกสผก็ยังถ้าย่อลงมาโซนลึกก็คือยังเทรดได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีตัวเล็กๆนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับในการเทรดก็คือ Qualcomm นะครับ CCET นะครับ ลองวางหน้าเทรดนะครับ โซนนี้เป็นโซนแนวต้านดังนั้นเราต้องรอย่อนะครับ ตาม sentiment นั่นเองนะครับ ตัวถัดไปครับดุสิตนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้แผนแต่ละตัวนะครับ ก็อาจจะมีต้องแบ่งไม้ในการซื้อนะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว Gulf นะครับ ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ วางหน้าเทรดกันดูนะครับ ถัดมาคือ Tisco ครับ ตัวต่อไปก็คือ TTA นะครับ ลงมาเยอะเหมือนกันครับ ลองวางหน้าเทรดกันดูนะครับ รอย่อซื้อนะครับ มีจุด stop loss แล้วก็มี target แนวต้านนะครับ ในใจนะครับทำกำไรออกนะครับ ถัดมาก็เป็น UVAN นะครับ แล้วก็ตัว WAUP นะครับ ตัวนี้ยังทรงๆอยู่ข้างล่างนะครับ วางหน้าเทรดแล้วก็มี stop loss ฝากไว้